อ๋อแกงเล็กบ่แม่
เออว่าสันละ
สวัสดีครับมาครับเจริญพี่น้อง
วันนี้สิอ่อมผักขี้เหล็กกินแลงพี่น้อง
ออมไม่รู้ไฟใหม่เลยนะแม่เนี่ย
บ่ใหม่
โอ้ไฟแห้งขนาดโอ้ จวดขนาดเว้ย อันนี้ตำข้าวเบื่อได้พี่น้องเด้อ ตำข้าวเบื่อได้ไหมเนาะ
น้ำยานางพร้อม
อ่าน้ำเบื่อน้ำยะนางครับตำตำแล้วก็นี่มาเบิ่งว่าเฮาสิใส่แกงอ่อมเมื่อกี้เล็กนี่หนัง หนังอะไรก็อีหยังนี่
กระดูกหมูกระดูกคาง
กระดูกหมูเพิ่นว่ามันสิได้มันเนาะโอ้สูตรมันพี่น้องนี่
แม่น
อ่อมเมื่อกี้เล็กอุ้ยบักหลายเลยแม่
อุ้ยหลายแหละจังว่า
กินเบิดบ่นี่
อ้อมเพื่อพี่น้องมากินซอยกันเด้อพี่น้อง
<laughs> เอา เออ เบิ่ง มาพี่น้องอากาศหนาวๆเย็นๆ แกงอ่อมผักเหล็ก สูตรไม่ยหลอน <laughs> กินร้อนๆเลยเฮามันหนาวอากาศหนาวอุ่นๆพอดีตอนนี้เดี๋ยวพิงไฟ
กินน่ะนอนเลยเนาะ อ่ะ ตัวนี้ลงก่อน
ใส่ยังตะไคร้ลงไปเออ
ใส่ลงไป
ใส่หมูไปนำเดี๋ยวมันจะบ่ มันจะบ่เปื่อยเนาะแม่เนาะ
แมน
อ่าพี่น้อง
เทั้งใส่หมูเทั้งใส่อันนี้แหละ
ใส่ลงไป โอ้ใส่หนังพี่น้องภาพยนตร์เด้อ ภาพยนตร์โค
คนนำตลอดเลย ยานมันติดหม้อ
แต่ต้องคนตลอดเด้อพี่น้อง
ผีแล้วผีแล้วผีแล้วบ่นี่แล้วเด้
อีหยังนี่
กระเทียม
โอ้กระเทียมกับพริก
พริก แมน
พี่น้อง
ปลาแดกก่อนแล้วบัดนี้
อ๋อโอ้ใส่เบิดเลยบ่
จังว่าบ่ทันเบิดดอกคือคือสิใส่จักเครื่องหนึ่งซะก่อน
อ้าวใส่ ใส่ปลาร้าพี่น้อง ปลาแหลกหรือปลาร้าเฮานั่นแหละ
ปลาร้าเฮ็ดเองนะ
นั่น ผักกับบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ เตรียมไว้ละมีผักขา ผักขาและชะอมผักนางตูแล้วก็ผักซี่ ผักหอมแดงผักบัวผักบัวผักบัวและผักหอมล่ะ
เอาอันนี้ลงได้บัดเอาผักขี้เหล็กลงพี่น้อง
เอาลงเลยบ่
ผักขี้เหล็กผู้ลางคนเขาเจ้าก็บ่ตำอันนี้ตำจักหน่อยเด้นี่บ่ได้ตำหลาย
เอาแบบเอาแบบหยาบๆบ่เขาเนาะตำหลายมันมุนมุนผักนะ
แม่น ตำตำสิมุนโพดนะตำผันบ่ได้ตำเบิด โอ้สิกินเบิดบ่เว้ยใส่เบิดบ่
จังว่าเอาบ่เลยบ่แม่
จังว่าว่าคือสิหลายแท้
ใส่บ่เลยแล้วกินบ่เบิดก็อันตัว
อ่ะเบิดนี่ละ
<laughs> หลายขนาดนี้ดอก
เพื่อพี่น้องเนาะโอ้หลายเต็มหม้อไปเลยนี่ น้ำบ่พอแล้วคือ
โอ้น้ำบ่พออีกเลยเด้อ
ต้องคนตลอดเด้นี่
มันสุกแล้วบ่แลอันอันนั้นเจ้า
บ่เพื่อ เขาเบื่อสิสุกกับอันอันนี้ก็ต้องใส่ลงไป
อันอันนี้ไหม อันกระดูกหมูเจ้านั่น
มันสิสุกอยู่ในนี้ละ
สูตรใส่กระดูกหมูเด้อพี่น้องเด้อกระดูกหมูมันสิมันแบบเขาเจ้าแกงอันภาคกลางเขาเจ้าเฮ็ดกะทินะ
เอาน้ำมา
แต่เฮาใส่กระดูกหมูเพิ่นว่า
แม่นจังแซ่บจังนัวใส่ลงไป
จะไรบ่ เบิดแล้วเนาะ
ใส่ลงไปเบิด
อืม
เอาอีกก็ได้
ไปเอาน้ำมาให้
ยังบ่ทันพอได้เพื่อเขาเบื่อสิสุกผักขี้เหล็กเฮาหลายเด้ก็ว่า
อืมๆให้ยายก่อน
พอแล้วเอาใส่
ใส่ก่อน
เออ ลงไปลงไปเบิด
พอบ่แม่พอพ่อจะมาให้อีก อุ้ยเป็นแต่เสียบแต่บัดนี้
เอาละบาดนี่
แกงเต็มหม้อเลยพี่น้อง <laughs> นี่
ปาดผักเข้าไว้บัดนี้
อ่ะยายปาดผักก่อนก็ได้ปาดใส่ก็ได้
เออกับฟิงไฟพร้อมเนาะ
เออ บรรยากาศทั้งบ้านพี่น้องยามมื้อเช้านี่สิบหกองศาอยู่ขอนแก่นนะครับเด้ออยู่ขอนแก่นนะครับแต่ว่ายามเที่ยงๆมากก็เริ่มมีแดดแน่แต่ว่าก็ประมาณยี่สิบกว่าองศาละยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับพอดีแต่ว่ายามแลงนี่มันค่ำๆมันสิเป็นเริ่มเย็นเข้ามาอีกแล้วนะครับแต่ยามเช้าอากาศดีแห้งโอ้ยใส่ละหมออันมาสิคนหาติดติดได้นี่ติดได้ใหญ่
อืม ติดติดเดี๋ยวอ่ะ
เออคนหาอาจจะเบาใหม่ได้นี่
ไม่ไหวจะได้หัน
เพราะมันมันเป็นข้าวเบื่อเด้พี่น้อง
ย่านขุนอยู่ย่านอันนั้นอยู่ย่านเดี๋ยวใส่น้ำอีกเพิ่นอยู่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปใหม่
น้ำมาอีกจักจักขวดหนึ่ง
โอ้สิกินเบิดบ่แหละพี่น้องเนี่ยคุณน้อง
<laughs> มาเด้อพี่น้องมากินซอยกันเด้อ
อู้
<laughs> มันสิบ่เบิดเด้อ
แต่ว่าใบมันใบมันใหญ่เนาะมันบ่ได้ตำมุนนะครับ
เออ
สูตรบ่ตำมุนสูตรนี้ โอ้ เต็มหม้อเลยไหม สูตรใส่กระดูกหมูเลยพี่น้องลองมึงเด้อ สูตรนี้
นัวแซ่บทะเลพี่น้อง
สูตรนี้สินัวได้ว่าจะนัวมัน
สูตรยายลองมึงเด้อให้ก็ได้
เขาเจ้าเฮ็ดส่วนมากก็ใส่กะทินะครับว่าสิลองเฮ็ดกะทิอยู่
มันมันโพดกะทิ
มัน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 บ่เนาะ ก็แล้วแต่คนมักแล้วแต่คนมักทั้ง
แม่น ก็แล้วแต่ผู้มักกันแล้วแหละก็ได้
หม่องบางหม่องทั้งเหนือทั้งใต้เขาก็เฮ็ดด้วยกันครับ
เออเขาเจ้า
แต่ว่าเขาใส่กระดูกหมูเข้าไปใส่บ่หลายใส่จักสาม ตอนสี่ตอนนี่ล่ะ หมดละ
คนมึงดู คนมึงดู โอ้เต็มหม้อพอดีเอาอีกเอาอีกครึ่งนึง อ่ะพ่อบัดนี้ อ่า
โอ้โหเต็มหม้อเลยพี่น้องจะได้กินเบิดป่ะนี่ แต่มันสุกก็อ่านะเพราะว่าเขาต้มมาแล้วนะ
เด้อ แม่น
เขาต้มมาแล้วมันสุกแล้วนะแต่เพียงแต่ว่าเอาแต่กระดูกหมูมันสุกก่อนอ้าว
อ่ะอ่ะ เอาสิเอาอันนี้ใส่รสดีใส่
ใกล้จะปรุงแล้วบ่
สิปรุงรสดีแล้วบัดนี้
อ้าว ใส่รสดีได้บ่เนี่ยเอา
จังสิจังว่านัว
โอ้ใส่รสดีเข้าไป ผงนัวเออ
เอาอีกจักหน่อย
โอ้โห
เพราะว่ามันหลายมันหลาย
ผงนัว แต่ว่าน้ำน้ำปลาร้าเขาใส่ได้พี่น้อง
เดี๋ยวซีมมันก่อนไหม
อ๋อซีมึงได้ยัง ยังไง
บ่ทันนัวเด้ บ่ทันนัว
อืม
น้ำด้วย
มันนัวนัว
ใส่ซะก่อน ปรุงเครื่องให้นัวก่อนบัดนี้
ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปเลยปลาร้าแล้วก็
น้ำปลา
ปลา
เอาคนบัดนี้
มันคือ
คนเบิ่งบัดนี้
อืม ใส่พี่บ่
ใส่น้ำปลาอีก อ้าว
อ๋อ โอ้โหโหโห
อ่า
ใส่ลูกโดดได้บัดเนี่ย
ใส่ลูกโดดก่อนพี่น้อง
อืม โดดลงไปแล้วพี่น้อง ลองโดดใส่ได้โอ้ยฟดขนาดวะ ฟดแห้งขนาด
ตามพักได้บัดนี้มันสุกเลยเด้
เอาใส่ผักเลยแม่ ใส่ผักเลย ฟดบอกๆเลย
ตามสะอมลงก่อนคนน้ำจิล่ะ เออผักซี่บ้านนี่ ผักซี่ผักนางตู
อืม เทลงบนละแม่มันห่อน
ต้นหอม
เออ
อ้าวคน
งูกัด อ่ะสุกเลยเด้พี่น้อง พร้อมเสิร์ฟได้บัดเนี่ย โอ้มันหลายหลายจนบ่เห็นอันอันนั้นเนาะ
นะ
จนบ่เห็นอัน อันนั้นพี่น้อง บ่
อ่าคนมันอยู่ในหันละ
บ่แล้วบ่เห็นอันภาพยนตร์เลย
อ่าเห็นเลยเนาะ
เอาโอเคนะ ว่างว่างมาเนี่ยโอ้ยหอนๆเลย พี่น้อง เท่แล้วไหมเนาะโอ้พี่น้อง อ๋อโถโอ้ยพ่อบ่ได้หล่นหล่นหล่น หล่นเลยพี่น้อง หอนๆได้เลยนี่ นี่ที่เด็ดอยู่กระดูกหมู สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเรียบร้อยพี่น้องฝีมือยายหลอน อ่อมผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โคนี่แล้วก็ที่เด็ดนะพี่น้องเด้อนี่นี่ที่เด็ดยายหลอนเนี่ยอ่านใส่ยังก็
กระดูกหมู
ใส่กระดูกหมูมันสิมันๆใส่กันพี่น้องนี่โอ้แม่เอาแม่กินเลยแม่
มามาพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน โอ้คือห่อนแท้เว้ย
ห่อนเลยเด้ ยังไงยาย
ยอดเยี่ยมเลย บ่ได้กินถึงแหละ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆ
อืมบาดเนี่ย นี่ตอนนั้นมันห่อนได้บาดเนี่ย อืม
เนาะเออกูมักเนาะ
อืม
ขอ
ใส่หนังพี่น้อง ภาพยนตร์โค อืม
กินห่อนๆป่อนมะเมาเนาะ
ใส่กระดูกหมูเข้าไปมันจะมีความมัน เนาะ
ความนัว
ความมันความนัว ความนัวอย่างไรด้วยความนัวก็ต้อง เราใส่รสดีแล้วเนาะกับผงนัวเท่านั้นเนาะ หวานแห้ง
ก็จะขนาดนั้นเถอะเว้ย ก็จะขนาดนั้นเถอะเว้ยวะ ผักมันต้องมี ของมีอัน มันมีนัวใส่มันก็จังแซ่บ
มันมันได้มัน อืม กระดูกหมูมันได้มัน อืม อืมหอนเลย
ฟ้าวกินฟ้าวฮ้อน
ฮ้อนๆมันต้องแซ่บแซ่บนี่แหละพี่น้อง นะ ทั้งกินไปทั้งลวกลิ้นไป <laughs> โอ้ ตอนแบบนี้น่ากินอยู่เด้มันมันบ่มุนคักเนาะ
อืม อย่าเพิ่นว่ากินความร้อนพรความเมามันจังม่วนเพิ่นว่า
อืม
ลองลงลองคอง่าย
อืม ตอน ตอนหยาบๆมันยัง
ให้มองคำเด้อพี่น้อง กินลาบก้อยอย่าลืมแจ่วแพ้ผักเด้อ อยู่เบื้องหลัง
อืม อันนี้อีหยังน่ะกินยังน่ะ อันนี้บ่แม่นลาบก้อยเด้น่ะ
หั้นแหล้วจังว่าเพิ่นว่าคันได้กินแล้วอย่าลืมมัน
อืม โอ้ หมวยแฮง เผ็ดดีขนาดพี่น้องเอ้ย อืมหวงเนาะ
พ่อแม่เลี้ยงมาลูกหลายๆก็ อ่อมผักขี้เหล็กนี่แหละ
ง่ายดีเนาะ
ช่วยเหลืออาหารสันยอด
อืม อาหารสันยอด ว่าเอายอดมันเด้
อย่ามองข้ามเด้อพี่น้อง
อ่อมผักเหล็กใส่ ภาพยนตร์โค สดสดคำใหญ่แล้วก็ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะอายตวดๆเลยเด้อ
สดคำโพและลวกคอลวกปาก
มันฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแห้ง อืม โอ้ยุบเอาแม่
มันจะนอนห่อนใส่กันเว้ย เขาห่อนบ่เขา
กระโดดเนาะ ห่อน
ลองมาก่อน
โอ้
โดดก่อน
เผ็ดขนาดพี่น้องทั้งเผ็ดทั้งห่อนบ่เนี่ย อืม เนี่ยบ่กินบ่เนี่ยกระดูก
เอาโลด แทนบ่ถนัด
แต่ว่ามันบ่เปื่อยปานใดเด้ อืม มันแห้ง มันอยู่ เอามันอิ่มไหมอิ่มเลยเด้เนี่ย มันห่อน โอ้ อืม
ฮ้อนๆอัดเอาอัดเอาอิ่ม
อืม โอ้ เอามันอิ่มบักหลายเนาะ ยังอยู่หม้อบักหลายนี่พี่น้อง มาแบ่งเอาเนี่ย แซ่บขนาดบ่ได้กินโดนหลายนี่แม่นเนาะ
อืม
โอ้ แกงอ่อมผักขี้เหล็กนะครับพี่น้องใส่ภาพยนตร์โค แล้วก็สูตรเด็ดใส่กระดูกหมูแซ่บของแท้ออกมันๆเนี่ย คล้ายๆกะทิแต่ว่าบ่ก็บ่มันปานใดบ่มันคือกะทิ
เออ
แต่ว่ารสชาตินี่สิสินัวแห้งครับ
มันบ่มันหลายคือกะทิ
เอาคลิปนี้ถ้าคลิปมันสุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันตอนนี้ฮ้อนๆเดี๋ยวค่อยกินอีกทีหนึงพี่น้องเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ